ทำเลลูกคุณหนูในกทมมันมีแค่ไม่กี่ที่หรอกครับ และหนึ่งในนั้นก็คือสถานีอารีครับ โซนนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโซนผู้ดีเก่าครับ เพราะว่าบ้านแถวนี้สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นบ้านที่พักของข้าราชการทหารชั้นสูงนะครับ และโซนนี้ก็ยังเคยถูกโหวตให้เป็นทำเลที่น่าอยู่ใน 50 อันดับแรกของโลกด้วย วันนี้ต่อจะพาทุกคนไปดูคอนโดที่ติดกับ BTS อารีเพียง 80 เมตรครับ กับ 1 ห้องนอนขนาด 35 ตารางเมตร ปล่อยเช่าอยู่ที่เดือนละ 27,000 ครับ โครงการนี้ชื่อว่า Noble Around Ari ครับ จุดเด่นของโครงการนี้คือเป็นตึกที่ใหม่ที่สุดในย่านอารีครับ ก่อนที่ตึกนี้จะเสร็จไม่มีตึกไหนสร้างเสร็จมานานมากแล้วครับ ถ้าใครที่มองหาความใหม่ มองหาทำเลติดถนนใหญ่และใกล้รถไฟฟ้าเพียงแค่ 80 เมตร ตอบโจทย์มาก ๆ เลยครับสำหรับใครที่เดินทางไปสยามหรือเดินทางไปลาดพร้าว และใน neighborhood ของอารีคือของกินเยอะมากครับ ทั้งสตรีทฟู้ดทั้งร้านอาหารเก่าแก่ ร้านอาหารมิชลินตามในซอกในซอย แล้วก็เดินถัดจากโครงการไปนิดเดียวก็คือลาวิลล่าอารีครับ เป็น community mall ชื่อดังของย่านอารี จะชิมช็อปชิลบรรยากาศดีมาก ๆ เลยครับ แล้วย่านอารียังถูกจัดเป็น destination ของสายที่ชอบ cafe hopping ด้วยครับ เพราะร้านกาแฟตามในซอยอารีเนี่ยมีเยอะมาก แล้วก็เป็นร้านที่ระดับพรีเมียม ระดับ World Barista มาเปิดกันเลยนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครที่ได้ขึ้นชื่อว่าอยู่ย่านอารี เวลาบอกเพื่อนๆไป เพื่อนก็จะต้องคิดว่าเราเป็นไฮโซแน่ๆครับ กลับมาที่บรรยากาศของโครงการ Noble Around Ari ครับ โครงการนี้ความรู้สึกแรกที่ต่อได้เข้ามารู้สึกว่าร่มรื่นมากครับ เป็นความติดถนนใหญ่ที่รู้สึกไม่วุ่นวาย เวลาเดินเข้ามาเนี่ยจะมีม่านต้นไม้นะครับ แล้วก็ส่วนกลางเนี่ยเขายกไปอยู่ชั้นบนเลย อย่างสระว่ายน้ำเขาก็จะอยู่ชั้น 39 แล้วก็จะมีฟิตเนสครับ ซึ่งฟิตเนสเขาเนี่ยใหญ่มากๆ เหมาไปทั้งชั้นเลยครับ แล้วก็มีอุปกรณ์จาก Technogym แบบพรีเมียมมากๆ แต่ว่าโครงการนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้ามากๆ โดยเฉพาะคนที่ต้องไปเรียนไปทำงานในย่านสยามเนี่ย คือตอบโจทย์มากเพราะห่างจากรถไฟฟ้าแค่ 80 เมตร เดินทางก็ปลอดภัยไม่ต้องกลัวเพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่ เดินแค่ไม่ถึง 1 นาทีก็ถึงบันไดรถไฟฟ้าแล้วครับ แล้ว vibe ของโครงการนี้คือชอบการตกแต่งที่เป็น DNA ของ Noble คือมีความเรียบความเท่ ดูพรีเมียมแบบไม่ตะโกน แต่แฝงไปด้วยฟังก์ชันใช้สอยต่างๆมากมาย
พื้นที่
Co-working space เยอะมากครับ ใครที่เป็นสาย work from home สาย digital nomad น่าจะชอบที่นี่นะครับ เพราะว่าถ้าเบื่อจากการทำงานในห้องก็มีพื้นที่มากมายทั้ง indoor และ outdoor ให้ออกมานั่งทำงานแล้วก็ใช้ Wi-Fi ฟรีของส่วนกลางครับ และด้วยบรรยากาศโครงการ location และความน่าอยู่ทำให้โครงการนี้มีห้องปล่อยเช่าว่างน้อยมากๆครับ ถ้าหากใครสนใจห้องที่ต่อรีวิวก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดหรือนัดชมกันได้นะครับ